ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ Star ที่สะใภ้ยูเค นะคะ วันนี้นะคะ Star จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ก่อนหน้านี้เคยทำเป็น EP ไปให้นะคะ เกี่ยวกับวีซ่าชนิดประเภทต่างๆนะคะ ทีนี้จะมาพูดถึงวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ว่ามีแบบมันเป็นวีซ่าประเภทเดียวนี่แหละ แต่มันมีหลาย choice ออกมาอีกนะคะ ว่าคุณสามารถขอได้ 6 เดือนแบบนี้นะคะ หรือว่าขอได้ 2 ปีแบบนี้นะคะ หรือว่าขอได้ 5 ปี 10 ปีแบบนี้นะคะ ก็จะมีแบบหลายแบบนะคะสำหรับคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกอยู่ที่นี่นะคะ ก็แทนที่จะขอแบบ 6 เดือนแล้วต้องขอบ่อยๆนะคะ ก็แนะนำให้ขอแบบ 2 ปี 5 ปี หรือว่า 10 ปีแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นวีซ่าที่แบบว่าถ้าเราเคยมาอยู่ในอังกฤษแล้วแบบนี้เคยมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยพอครั้งต่อไปเราขอที่แบบไม่ใช่ 6 เดือนก็ได้นะคะ แต่มันก็มีข้อจำกัดของมันนะคะ อย่างเช่นวีซ่า 5 ปีอย่างเงี้ยนะคะ แต่เป็นวีซ่า visitor visa หรือว่าวีซ่าท่องเที่ยวอย่างเงี้ยนะคะ เราไม่สามารถที่จะทำงานได้นะคะ แล้วเวลาเรามาเราก็จะอยู่ได้แค่ maximum ก็แค่ 6 เดือน แล้วเราต้องกลับไปเราค่อยกลับมาใหม่แบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นวีซ่า 10 ปีก็ตามนะคะ แต่ราคามันก็จะต่างกันนะคะ ยิ่งจำนวนปีเยอะราคาก็จะสูงขึ้น แต่คือข้อดีคือเราไม่ต้องขอบ่อยๆ นั่นเองนะคะ ขอทีนึงก็อยู่ได้เป็น 10 ปีเลย แต่เราก็ต้องออกนอกประเทศนะคะ อยู่ได้ประมาณ 180 วันหรือว่า 6 เดือนแบบนี้เนาะ แล้วเราก็ต้องออกนะคะ เพราะว่าไม่งั้นแล้วเราก็จะแบบว่าเหมือน มันมีข้อกำหนดของมันนั่นแหละว่าถ้าเป็นวีซ่าท่องเที่ยวคุณก็แบบห้ามทำงานคือมาเที่ยวอย่างเดียวแบบนี้เนาะ อันเนี้ยก็เป็นวีซ่าท่องเที่ยว ซึ่งหลายคนแบบว่าทำไมมีด้วยเหรอวีซ่าแบบ 10 ปีของประเทศอังกฤษนะคะ จริงๆแล้วคือมีนะคะ มันเป็นแบบ category อยู่ในvisitor visa นั่นเองนะคะ อย่างเช่นในอเมริกาก็เหมือนกันเนาะ ก็จะมีวีซ่า 10 ปีสำหรับคนไทย ถ้าคนไทยจะไปอเมริกาอย่างเงี้ย เขาก็จะออกวีซ่ามาให้เลย ถ้าผ่านก็คือได้ 10 ปีแบบนี้นะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปอยู่ที่โน่นแล้วแบบอยู่ยาว 10 ปีไปเลยนะคะ มันก็จะมี limit ว่าคุณอยู่ได้กี่วันแล้วต้องออกนอกประเทศแล้วก็แบบไปอีกอะไรแบบนี้นะคะ ก็อย่างเช่นอังกฤษก็เช่นเดียวกันนะสำหรับใครที่แบบสงสัยแล้วก็เดี๋ยวสไตล์จะแนบลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับใครที่แบบอยากขอวีซ่าเกี่ยวกับวีซ่าท่องเที่ยว ถ้าใครไม่เคยมานะ เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับนิดนึง ถ้าใครไม่เคยมาอังกฤษนะ วีซ่า ท่องเที่ยวเนี่ยขอแบบ 6 เดือนไปก่อนนะคะ ใช้เวลาพิจารณาปกติแล้วประมาณ 2 อาทิตย์แบบนี้นะ 15 วันแบบเนี้ย แล้วแต่ว่าเราเตรียมเอกสารครบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่แบบว่าอยากมาดูบอลหรือว่าอยากแบบมาเที่ยวแบบเหมือนกับว่าเดือนนึงหรือว่า 2-3 อาทิตย์แบบนี้นะ ก็ขอแบบ 6 เดือนก็ได้ ขอครั้งแรกอะไม่ต้องขอนาน แล้วก็แนบพวก ใบจองโรงแรม ตั๋วเครื่องบินอะไรต่างๆ แล้วก็มีเงินในบัญชีประมาณสัก 1-2 แสนแบบนี้ ซึ่งแล้วก็ เขาอาจจะเช็คเรื่องราวต่างๆ ว่าที่ผ่านมาคุณมี criminal อะไรอย่างนี้ไหมนะคะทำผิดกฎอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครไม่เคยมาเลย แล้วก็แบบโอ้เสี่ยงไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าสตาร์มี trick อีกหนึ่ง trick นะคะ อยากให้คุณออกนอกประเทศไทยไปประเทศใกล้ๆก่อนนะคะ ไปเที่ยวแบบมาเลเซีย สิงคโปร์ลาวเวียดนามไปแบบใกล้ๆก่อน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในการพิจารณาขอวีซ่าในอังกฤษถ้าคุณไม่เคยออกนอกประเทศไทยเลย แต่ว่าอยากมาอังกฤษอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะได้แต่ถ้าเกิดว่า คุณ เคยออกนอกประเทศไทยไปแล้วบ้างไปเที่ยวต่างประเทศที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ ด้วยการที่ได้เห็นสแตมป์พาสปอร์ตที่ไปประเทศแบบสิงคโปร์อะไรใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาขอมาอังกฤษอ่ะมันก็จะง่ายอีกระดับหนึ่งนะ เพราะเขาก็เคยเห็นประวัติการเดินทางของคุณอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเป็นภาษีที่ดีเป็นการดีในการอยู่ในเอกสารต่างๆ มันเป็นการบันทึกว่าเราอะเคยไปต่างประเทศมานะอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้แบบว่า เอ้ย แบบ ใช้เดียวแล้วออกมาอยู่ยุโรปเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่ง trick นะคะสำหรับคนที่แบบอยากจะขอวีซ่ามาเที่ยวประเทศอังกฤษวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็ขอครั้งแรกกลัวไม่ผ่านกลัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองดูนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้สตาร์เคยขอวีซ่ามาเที่ยวที่นี่ แต่ก่อนนั้นสตาร์ก็แบบไปเที่ยวประเทศมาเลเซียแบบประมาณ weekend อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นอีก 2-3 เดือนเราก็ขอวีซ่าที่เป็นvisitor visa นะคะ เราก็แบบมาเที่ยวที่นี่ 6 เดือน เราก็จะอยู่แบบประมาณเต็ม ไม่ถึง 6 เดือนก็อยู่ประมาณ 5 เดือนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แบบคือไม่ว่าคุณจะขอมา 1 เดือนหรือขอมา 2 อาทิตย์วีซ่า minimum เขาก็จะให้เรา แบบ 6 เดือนอยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นวีซ่าท่องเที่ยวของประเทศอังกฤษเนาะก็อยากให้คุณผู้ชมมาเจอคลิปนี้แล้วก็ได้ฟังแบบ เคล็ดไม่ลับ trick เล็กๆ น้อยๆนะคะ เกี่ยวกับการขอวีซ่าเพื่อที่จะให้เข้ามาในประเทศอังกฤษแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวหลังสตาร์จะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับวีซ่าประเภทอื่นนะคะ ที่จะมาบอกเกี่ยวกับแบบคู่หมั้นเคยพูดไปแล้วนะคะ มีวีซ่าอะไรที่เราแบบไม่ได้พูด มีวีซ่าเรื่องการทำงานเราก็พูดไปบ้างแล้วนะคะ ใครอยากรู้เกี่ยวกับวีซ่าประเภทไหนนะคะ ก็ลองเม้นต์กันเข้ามาถามกันเข้ามาได้นะคะ ถ้าเกิดสตาร์รู้สตาร์ก็จะตอบให้นะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่รู้ยังไงนะคะ ก็จะไปหาข้อมูลมาให้กับคุณผู้ชมนะคะ เพื่อที่จะได้แบบมาฟังแล้วก็ได้ความรู้ด้วยถึงใครแบบว่า โอเค ตอนนี้ยังไม่มีงบที่จะมาเที่ยวในประเทศอังกฤษ แต่ว่าคุณเก็บเงินไว้ แล้วก็มีแบบ saving account มี สิ่งต่างๆที่ เหมือนสมมติว่าเป็นนักเรียนอย่างนี้นะคะ สมมติว่าเรียนมหาลัยแล้วก็โรงเรียนปิดช่วงแบบปิด 2-3 อาทิตย์แล้วเราอยากจะมาเที่ยวอย่างนี้นะคะ เขาก็ต้องขอจดหมายจากที่โรงเรียนที่มหาลัยอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้ ได้เป็นเอกสารสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อที่ proof ให้เขารู้ว่าเราต้องกลับไปประเทศไทยนะคะ เราจะไม่ได้มาอยู่ที่นี่โดยแบบว่า แบบเหมือนคนหนีเข้าเมืองแบบนี้นะ อันนี้ก็คือโดนแบบ เคร่งมากๆกับเรื่องนี้นะคะ คุณมีเหตุผลที่จะต้องกลับไปทำอะไรก็ได้ที่เมืองไทยนะคะ เขาก็จะให้คุณเข้ามาได้ง่าย แต่ถ้าคุณแบบไม่มีอะไรที่จะต้องกลับไปเลย ฉันแบบว่าไปไหนก็ได้อย่างเงี้ย คือเวลาโดนพิจารณาวีซ่านะคะ ก็จะ ยากนิดนึงนะคะ เพราะเขากลัวว่าคุณมาแล้วก็จะไม่กลับนั่นเองนะคะ นี่ก็คือเป็นทริคเล็กๆนะคะ ที่สตาร์อยากจะ เล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังนะ ใครผ่านมาฟังคลิปนี้แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่อยู่เป็นหลักแหล่งหรือว่าโรงแรมที่เราจะพักหรือว่าจะเป็น Airbnb จะเป็นพวก Bed and Breakfast อะไรก็ได้นะคะ มีเอกสารที่มันสำคัญว่าเรายืนยันเราจะพักที่นี่เราจ่ายเงินอะไรอย่างนี้นะคะ บุ๊กจอง confirmation ใบจองอะไรอย่างนี้นะคะ แนบมาให้หมดนะคะ แล้วก็เชื่อเหลือเกินนะคะ ว่าวีซ่าจะผ่านง่ายๆนะคะ โอเค วันนี้นะคะ ก็ต้องลาไปแล้ว แล้วเจอกับสตาร์ใหม่นะคะ ใครที่อยากคุยกับสตาร์หรือว่าอยากจะ สอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ถ้าไม่ได้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ก็ไปตามได้ที่เพจ Star UK Star TV นะคะ ในนั้นก็จะมีรูปภาพต่างๆ มีเรื่องราวต่างๆ ที่สตาร์จะเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะคลอด e-books เร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังเขียน e-book อยู่ด้วยนะคะ อยากจะถ่ายทอดเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับประเทศอังกฤษนะคะ สตาร์อยู่ทางตอนใต้ของประเทศอังกฤษชื่อว่าเมืองไบรตันนะคะ อยู่ติดชายทะเล และสตาร์ก็จะเอาเรื่องราวในไบรตันมาเล่าผ่านตัวอักษรแล้วก็รูปภาพให้คุณผู้ชมได้ดูกันนั่นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมที่จะไปกดไลค์กัน แล้วก็มาพูดคุยกันได้ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย